เหี้ยแล้ววะน่ะเต็มเลย แก๊ง MC ด้วยว่ะ
มีรถอยู่พาว
เฮ้ยนี่แก๊งอะไรอ่ะนี่แก๊งอะไรอ่ะครับ
Midnight Angel ครับ
มันไม่ถึงกับแก๊งอะครับคุณ
ไม่เป็นไรไปพาก่อน
มันเป็นคลับครับ
อ๋อ MC อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ทรงดีป่ะครับรถผมทรงดีป่ะ
RIP อ่ะนี่ตีกันเลยยิงพีอยู่อ่ะ
พวกไอตีเหรอ
ใช่
ใช่เขาใส่
เขาไปโรงพยาบาลอ่ะ
RIP กับดำอ่ะ
จะอยู่ฝั่งไหน อยู่สีขาวหรือสีดำ
ลองไปคุยเอ้ย
เขาห้ามใช้อาวุธ
ใช่เหรอ
ใช้อาวุธ
ใช่
ห้ามใช้อาวุธหมัดอย่างเดียว
หยงชุนอย่างเดียว
ผิดกฎนะผิดกฎ
แล้วผมยอมแล้วกันผมไม่สู้อ่ะถ้าหมัดอ่ะ ผมต่อยไม่เป็นอ่ะ
หมัดเปล่าๆได้หมด
อันนี้ คืออยู่ข้างอาติใช่ไหมครับ
มึงไม่เอารถสี่ออกเหรอ
ขี้เกียจเราออกว่ะ
อ้าวนึกว่าไอ้แจ็ค และไอ้แจ็คอะเอานี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนผมมาแล้วเพื่อนผมมาแล้วเพื่อนผมมาแล้ว น้าไปแต่งตัวมาเลย
เออเมื่อกี้กูไปเจอ
ตู้ข่าวทรงข่าวสายไงนะเนี่ยเขา
ดีรู้เมื่อกี้เพิ่งไปเจอพวกชุดมิดไนท์อะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่พ่อค้าโอมากาเสะอันนั้นน่ะไอ้พวกพ่อค้าโอมากาเสะ
เอาเหรอแล้วกูก็เอามีดจะเอามีดแทงเขาเขาบอกห้ามแทงเขาบอกต่อยกันอย่างเดียว
แบบอารมณ์แบบยุคคาร์บอยอ่ะแต่ของเราเป็นยุคแบบรุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นตึงอ่ะ ถ้าเรามวยคลาสสิกไงให้เขามวย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไอจุกไอแวร์มันโดน
นี่นะกูต้องไปเสียตังค์ซื้อรถด้วยใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครอบครัวไว้ที่หลังก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาตัวเองไว้ก่อนตอนนี้
น้าไม่ได้ไปใช่ปะน้าได้ไปไหนนี่
ไปเลยไปกับพวกมึงไง
นี่คือมาดินะ
เอาไปเปลี่ยนชุดก่อน
เราแต่งชุดนี้แหละนะบอกว่าอยู่ที่ใจเว้ยมอไซค์ไม่ได้อยู่ที่ชุดบอกเงี้ย
เฮ้ยโห อะไรอ่ะ
ไหวปะไหวลงไป
เปิดก่อนคุยที่หลังโว้ย
รออะไรอ่ะ
เดี๋ยว เอาหัวแล้วหัวแล้วหัวแล้ว
จุกสายเก็บซากแค่นั้นแหละ บ้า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 บัตรคลาสสิกเขาเรียกกูแจ็คเทเลอร์แค่นั้นแหละ
เฮ้ยโทษที
หลานไอจุกหลานไอจุก สวยเหลือแค่หนึ่งเหลือหนึ่ง แล้วหมดแค่นั้นแหละ
กล้าต่อยกูได้ไงไอ้เด็กเหี้ย
เฮียคันนี้อย่างเอาไอ้เฮีย
ดินะก็เอาดินะอยากได้นะก็เอาดิ
ก็จบแล้วอ่ะกูชอบอย่างเงี้ยจะแต่งทำเฮียอะไร
แต่งเกาะไงแต่งเกาะไง
ไปน้อง เออ แล้วมึงดูสีดิไอ้เหี้ยกูไปแต่งก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่ได้แบบเบาๆนะเว้ยคนดู เฮ้ยมันก็แต่งไปเวอื่นได้นะคนดูดูดิ มันแต่งได้นะ
ไม่จะสู้หรือเปล่า มวยเชิงนะไม่ใช่ยงชุนไอ้น้อง ไปดิ
เย็ด
บอกไปรอหน้าผับมาเลยนะเดี๋ยวมันพร้อมจะเชิงแล้ว
เลยนะ
ในผับดีกว่าในผับดีกว่า
ไม่ต่อยยังไงเนี่ย
ต่อยมวยเชิง
ต่อยยังไงฮะ
เชี่ยชั่วโมงหนึ่งจบมั้งกูว่า
เออนี่แหละวันนะ
ให้พิงเต็งหนึ่งให้พิงเต็งหนึ่ง
FC โรเบิร์ตรออะไรครับเนี่ย
แป๊บนึงกูสร้างกุญแจก่อนเดี๋ยวเข้าไป40 วิ
เริ่มเลยต้องลีลาแหละ
แต่ละที่อย่างแคบ
โอ้ โดนหมัดแรกไอ้เหี้ย ไอ้บอยมึงโชว์ดิไอ้เหี้ย
จังหวะหลบเนี่ยมันต่อยได้ทีหนึ่งฮะ
กินขาแล้วไอ้กินขาแล้วไอ้บอยน่าจะเก็บมาเขามีมากี่คนนะประมาณ10 คนนะไอ้บอยน่าจะเก็บประมาณสัก5 คน
มันจะเป็นสวนแล้วก็ต่อยได้ทีนึง
3 4 5 คนไหนบอยเก็บไปคนเดียวอ่ะ
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
แต่ร้อนนอนวัด
นั่น
ว่าต่อยเป็นวันน่ะ
เย็นหมัดเคลี้ยงควาย นี่ไงเจอหลบซะนี่ไงใจร้อนนอนวัดมึงอ่ะ
ไอ้บอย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 
สู้เขาไปละรัก
มันก็แค่กิ้งก่า
กูถอยให้หนักอยู่กูถอยให้หนักอยู่ตอนเนี้ย
สวยสวย
เมาเมาเมาเฮ้ยปึ๊บจะล้ม
ไอ้จุกไอ้จุกกูต้องเอาเกาะออกมาเนี่ยกูมีเกาะอยู่เกือบครึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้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 ยจะตายแล้วจะตาย
ต่อยดิต่อยดิต่อยดิ ไปต่อยหน่อยต่อยหน่อยละลายเกาะให้หน่อย
เอาไปส่งไปสองคนได้ออกมาก่อนดิน่ะ
มา
เอาดิเอาดิ
ดิดไหวดิดไหว
คือเป็นตั้งนี่เลยมันอีกนาน
สาขา
เอาคนนี้ไปเท่าไหร่คนนี้ไปเท่าไหร่
ทอมอ่ะสมัยที่พี่ต่อยกับไอเนี่ยแสนมณีอ่ะ
ไอแวร์มึงไม่เอาอะไรเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยจากที่กูดูอ่ะ
ไหวไหว
กระสอบทรายกระสอบทราย MC กระสอบทราย MC เนี่ยจังหวะในหัวใจอ่ะพี่แวะตึมๆเลย
สวยสวยเท่าไหร่คนนี้ก็ไม่เท่าไหร่
ไปแล้วครับ เดินมาเชิง
นี่เมาวะเนี่ยมึงเมาวะเนี่ยก๊อตมึงเมาวะเนี่ย
ไม่เมาไม่เมาไม่เมา
ไอ้ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่
สู้ไม่ได้ว่ะมวยเชิงนะ
เรามีเกลือธรรมะเด็ดจะไปกว่า
เออ
ไม่เท่าไรก็ไม่เท่าไรก็ไม่เท่าไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
ได้หมัดหันหลังอ่ะเออได้หมัด
สวยสวยสวยกำไรกำไร
ไม่ยาก
เย็ดไอ้ก๊อตไม่เคยได้หมัด3เลยจังหวะหลบอ่ะปึก1 2แล้วก็ เออ ต่อนำเยอะนำเย อะนำเยอะนำเยอะ จัดไปสองน้องจัดไปสอง
เลยเยอะเลยเยอะฮึบพับอ่ะเล็ก
โชว์ไว้ก๊อตโชว์ไว้
สองมาพีเฮ้ย
เฮ้ยนำยับ
สวยถือว่าเชิงดี
เฮ้ย
พม่าก่อยถือว่าพม่า
เฮ้ย โอ้ยเข้าคาง
ถ้ามึงชนะคนนี้ได้นะความนี้แม่งกลัวชัวร์กูบอกเลยไม่กล้าต่อยเราแล้วจริง ไปกูขายมอไซค์อ่ะกูขายมอไซค์แล้วไปทำร้านโอมากาเสะดีกว่าจริง
จริงมันกดเรื่อยๆได้หลบได้อยู่แล้ว แล้วมึงจะหันหลังทำไมอ่ะ โอ้หน่องกึ่มไอ้เหี้ย
โอ้ดูเขาชมกันดิไอ้เหี้ยตอนจากโง่มึงไอ้เหี้ยถึงแล้วเดี๋ยวล็อก
ถึงเวลาของกูแค่นั้นแหละถึงเวลาของกู
มาละ
แค่นั้นแหละ
นะโค้ชลายโค้ชลายโค้ชลาย โค้ชลาย สวย สวยถือว่าเชิงดีทิ้งศอกไม่โดน
เออเอาดิเอาดิเว้ย ยังไง
อยู่หายละ ตักเลยเท่าไหร่วะ
เครียดไม่ต้องเครียด
แต่ปีกก็ตีตัว
หลังที่สาวบอกมาหลังที่สาวมาสวย
โอ้ยหลบไม่ทัน
สวยใจไหวมือแล้วมือแล้ว บอกมึงใจเย็น
ไม่ต้องรีบน้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องโอ้โหเลื่อนรถถ้า
มันวิ่งอ่ะเพราะมันติดลำนะ
เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเอนโดเฮ้ย
เฮ้ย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 
มึงไหวมึงไหวเพื่อนมึงไหวเพื่อนมึงไหว
สวย
มึงถึกไว้มึงถึกไว้เพื่อนมึงถึกไว้
สวย สวย
อย่าหันหลังให้ศัตรูน้อง อย่าหันหลังให้ศัตรูอย่าหันหลังให้ศัตรูน้อง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยแลกหมัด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 นั่นแหละแลกหมัดเอาดิมาดิมาดิ มาดิ
จะร้อนนอนวัด
ใจเย็นใจ
เชิงนั่นแหละเชิงนั่นแหละ
ใจเย็นใจเย็น
สบาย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 
นะเต้นลำ
เฮ้ยเขาลำอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยลำเฮ้ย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 
ย่าโดนไปย่าโดนไป
ลำรอเลย
นี่อะไรมึงวะ
ไอ้ย่าสู้
หนูไม่ใช่ย่าหนูชื่อดอก
ขอได้ป่ะขอได้ป่ะขอได้ป่ะ
ย่าสวนไหมสวนไหมโคตรมั่วเลยเหี้ยจุกหมดจ้า
ย่าสู้ย่าสู้
สวยแล้ว
นาด้วยจุกนาด้วยจุก
ดูเชิงมาก่อยกูดูเชิงมาดิแตกมาละ
ต่อยอย่างเดียว
ปั่นรุ่นรุ่น
ตีปี
ปั่นรุ่นรุ่น
ไอ้ย่าสู้ไอ้ย่าสู้
ปั่นรุ่นรุ่น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงแพ้มึงเสียจริงนะมึงแพ้มึงเสียจริงนะจุก
เอาล่ะ
ไม่มีหรอก
1 2
อะไรจุกอีกบ้านอีกบ้านจุกอีกบ้าน หันหลังเออดีไป
ไข่สวย
ต่อยไปเลยต่อยไปเลยต่อยไปเลย
โจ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 เสียตรงแล้วจุก
กูก็ได้ไป
แพ้ผู้หญิงก็รู้ไว้แค่นั้นแหละ
โอ้โห
ทีละ1 2ฮุกขวาไป
ต่อยหนูนะอย่าต่อยหนูนะ
จอนี้ขวาไปเต็มหน้าเขา
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตัวเนี้ยเจ็บแล้วตัวเนี้ย
ขอทุกดอกขอทุกดอกขอทุกดอกขอไม่เสียเลือด
กูส่งมาต่อยแสงมณีมวยชั้นเชิงแห่งไทย
1 2
กูส่งไปชิงแชมป์มวยเจ็ดสีแค่นั้นแหละ
1 2โอ้โห
เว้ย
สวยต่อยแบบได้คะแนน
โชว์ไปน้องดีหมัดขวาเอ้ย
สวย
น้อง
นี่สีบ
หลบดิ
สวยแฮมสวย
สวยดิเอ้ยหลบดิเอ้ย1 2ไปทีหนึ่ง
สีบจ้าชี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 สีบจ้า
1 2ไปทีหนึ่งเอ้ย
พี่แฮมใจเย็น
มา
ไหวไหว
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดไอ้ผักอย่าหลุดไอ้ผักกลับมาผักกลับมา
สวยสวย
ผักกลับมาผักกลับมา
เล่นคู่นี้
เฮ้ย
อ๋อเข้าทุกดอกทุกดอกคะแนนเข้าทุกดอกแค่นั้นแหละ
สวย
ครับ
เอ้ย
ใจเย็น
แอมบอกใจเย็น
โอ้ยเอาเว้ย
ว้า
ใหญ่
สวยน้องเพสวยสวยชีสวย
เธอใจเย็น
สวยซีสวยชี
ไม่เคยต่อย
เอาอาวุธหน่อยเอาอาวุธหน่อยไม่จำเป็นต้องใจเย็นหรอกจริง
ฮัลโหล
ว่า
สวยเดี๋ยวจบงานนี้กูส่งเข้านี่เลยพีเคชัยยิ
เมาดิอยู่ขับอยู่ขับเดี๋ยวแป๊บนึงได้ป่ะประมาณ 10-20 นาทีเดี๋ยวกูเอาให้
ได้
เดี๋ยวกูเอาให้เดี๋ยวมึงโทรมาแล้วกัน
เรียบร้อย
โอ้โหล้มไปสามผักชีคนนี้
ถ้าไม่รีดใช่ไหมถ้าไม่จ่าใช่ไหม
โชว์ไป
มาจอพิงสอยุทธจาสายสองไม่หลับไม่นอนเพราะมีของดี
ไม่ถึงหน้าตาไว้
โชว์ไป
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถึงเวลาของจริงแล้วถึงเวลาของจริงแล้วเอาดิ
ผมเจอมุมบักตรงโต๊ะแม่งเหมือนกันนะ
ไว้
ยายต้องบ่งบอก
ปับปับ
จะล้มแล้วขี่อาซอใหญ่ทำยังไง
ปับปับอีกมาหนึ่งเอ้ยเอ้ย
สวยสวยสวย
ท้ายครูคนท้าย
คนท้ายครูคนท้าย
นี่มวยเก่าไอ้นี่มวยเก่า
นี่เจอหมัดเชิงหลอก
โอ้ถ้าภาพตรงๆเนี่ยได้อยู่
ได้หมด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 พิงบอกได้หมดนี่โดนไปดิไปหมัดแต่ไปหมัดอ่ะน้องไปหมัดอ่ะน้องเฮ้ยโดนอีกทีดิเฮ้ยเชิงดีเชิงดีเชิงดี1 2ไปทีหนึ่ง3นำเยอะนำเยอะนำเยอะพิงนำเยอะไปหลบ1 2โดนอีกทีหนึ่งเอ้ยเอาดิเฮ้ย1 2ไอ้เขาโลกแล้วเขาโลกแล้วเขาโลกแล้วพิง
ที่รัก
นี่ล่ะโอ้โห
นำแล้ว
หมัดนำเยอะนำเยอะนำเยอะน้องเฮ้ย
สบาย
เฮ้ยใจร้อนแล้ว
เหงืองไม่มีต่อยแล้วมั้งไม่มี
ใจร้อนแล้วใจร้อนแล้ว
อะไร
เฮ้ย
ไอ้ซูชินู่น
ปันไม่
เอ้ยได้หมัดหนึ่งเอ้ยเอ้ยขาอ่อนแล้ว1 2ไปมาหนึ่งไปมาหนึ่งไปมาหนึ่งโอ้แยบแยบเมิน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 
ที่ได้ออกหมัดไม่ได้แล้ว
หมัดเคลี้ยงควายไปทีหนึ่งไว้หลบ1 2ไปมาหนึ่งไปอีกมาหนึ่งเอาดิเมล่ะเฮ้
ว้า
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
แล้วเก็บคนละสองคนละสามอ่ะ
50,000ครับ50,000 50,000 50,000 50,000
เป่าเลขอะไร
ตัวเต็งตัวเต็งตัวเต็ง
27
นี่ครับนี่ครับตัวเต็งครับตัวเต็ง
ก็จะหยกชุบอย่างเดียวเลย
โอเค
ไปครับไปครับนะ
แก้มือถ้าอยากแก้มือนัดได้นะครับ อยากแก้มือนัดได้นะ ไม่นัดแล้วไอ้เนี่ยอ่อนเกณฑ์
จบแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้บอยลูกมึงไปไหนน่ะ
แล้วใครวะน่ะโคนันน่ะใครวะน่ะใครแต่งตัวโคนันวะน่ะ
โคนัน
มาเฟอิตาลี
เย้เราเฟอิตาลี